เนี่ยไปเห็นบ่เป็น
อ่ะวันนี้วิชาอะไรนะ
วิชาการงาน
วิชาการงาน
ไม่หรอกไป
เราจะทำอะไรกัน
ทำอาหาร กล้วยฉา
ทำอาหาร
บของ
เป็นของหวานของว่างนะคะ ก็คือทำอะไรกล้วยฉาบ
กล้วยฉา บ
กล้วยฉาบเราทำจากกล้วย
ผมจะทำกล้วยทอดก่อน
หอมหรือกล้วยน้ำว้านะคะ แต่ที่จริง
ผมจะทำกล้วยทอด
ไม่ ไม่อยากใช้กล้วยน้ำว้าเพราะมันจะเปรี้ยว แต่เรา
แต่นี่กล้วยหอม
เอาเราหาได้ตามบ้านเรา
ผู้ชายญี่ปุ่น
แล้วก็อะไร
ใบใบใบ
ใบเตย อันนี้อะไรคะ
น้ำมัน
น้ำมัน
น้ำตา
น้ำตาล
ล น้ำตาลทรายแดงเกลือ
เกลือนะคะ
มะนาว
อันนี้
มะนาว
มะนาว มะนาวรูปอะไร
กลม
วงกลม แล้วก็ภาชนะ ภาชนะ
เน
อุปกรณ์มีอะไร
ย อุปกรณ์มีกระทะ
กระทะ
มี
มี
มีถาด
อ่า
กะละมัง
กะละมังนะคะ
กะละมังเล็กผู้ขาเนยอ่ะ
เอ อ ฮะเนยเอายะเอาเร็วไม่ใช่เหรอ
เนย ไม่
นี่ไงเนยใช่ไหม
ไม่เอา
เออ เราจะทำสูตรแบบ
ดิจินอล
อบเนย อืมดิจิตอลเฮ้ยเยี่ยมยอดปรบมือให้นก
ดิจินอย ครับโนจินอยครับโนจินอย
อ่ะ เราจะทำอาหารเราต้องรักษาอะไรความสะอาด
ครับรถต้องใส่หรือเปล่า
อันนี้อะไร อ่า ที่เก็บผมจะให้เด็กๆทุกคน
ผมก็
สวมใส่ มารับดูค่ะ
ผู้ชายเหรอครับ ผู้ชายเหรอครับ
ฮะ
ผู้ชายเหรอครับ
มา
ผู้ชาย
ใส่ทุกคนค่ะ เดี๋ยวผมมันร่วงใส่ครูก็จะใส่เหมือนกัน
ไม่ได้ ผู้ชายพิเศษ
ค่ะ รับค่ะ
โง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 เดี๋ยวผู้ขาผู้ขาทำไงอ่ะ
ดึงค่ะดึงอย่างเงี้ย
อ๋อนี่ไงนี่ไงเฮ้ยหนังกระติก
ครอบไว้อย่าให้ผมมันร่วง ใส่อาหารเราเมื่อล้างให้สะอาดอ่ารักษาความรักษาความสะอาดด้วยนะคะ
ป้องกันที่ที่พี่มูกค่ะ
อ่ะใส่ให้เรียบร้อยแล้วจะพาทำแล้วค่ะ
ป้องกันที่มูกค่ะ
มา
หมอเอาไปตั้งแต่เด็กโดดที่แล้ว
ล้างหรือยังใบเตยมีล้างแล้วใช่ไหมคะ
เนี่ยคนบวกมานาบอกวันนี้เหรอแม่
เออ อ่ะ ใส่เร็ว
สาวบอกวันนี้เหรอแม่